สวัสดีค่ะ คุยกันหน่อยเนาะ คุยกันบ้างนะคะ คุยกันสักนิดนึง คุยกันวันละนิดจิตแจ่มใส จากเกาะพะงันนะคะ คอมมอนบังกะโลค่ะ ขอบคุณหนึ่งคนที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปมองทะเลที่จุดชมวิวนะคะ ถ้า แบตเตอรี่เองถ้าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ ถ้ามันเป็น Wi-Fi ที่ใช้ได้หรือว่าสิ่งที่เราซื้อมันไว้นะคะ โอเคมันก็จะดีกับเรา ถ้ามันไม่โอเคก็มองไม่เห็นเนาะ อยู่ที่ หน้าคอมมอนบังกะโลค่ะ เดินเล่นอยู่เลาะๆบ้าน ร้านอาหารเปิดแล้วนะคะ ที่เกาะพะงัน ตอนเย็นๆมาแล้วนะ ไม่แน่ใจว่า ไอ อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะให้ สัญญาณดีไหมนะคะ ร้านอาหารอยู่ติดหัวมุมบ้านเลยนะคะ มีหมูกระทะ มีอาหารตามสั่ง ทำไมต้องทำครัวใช่ไหม คนฉลาดเขาไม่เปิดครัวแข่งกันกับคนอื่นหรอกนะคะ แล้วหันไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นร้านอาหารสำหรับชาวบ้าน ผัดกันหน้าเตาเลย เมนูละห้าสิบบาท อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เองนะคะ มืดแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เสียชัยนาทเจ้าพระยา ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วดีใจมากนะคะที่เข้ามาคุยมาฟังกันนะคะ ถ่ายไว้บ้างก็ดีเหมือนกัน ไม่ไม่ค่อยได้ทำ คลิป ไลฟ์สดหรืออยู่นอกบ้านเลยนะคะ ถ้าเดินลงไปตรงนี้เป็นทวินเบย์นะคะ บังกะโลเล็กๆ ของเรามันก็บังกะโลซอมซ่อนะคะ มอซอมอซอหน่อยนึงเนาะ สภาพ จะจ้างให้ช่างมาก่อสร้างเห็นเสาโดเดไหมคะ ว่าจะทำเป็นดาดฟ้า แต่ว่าช่างเอาสตังค์ไปกินแล้วไม่เอามา ตัวคนไม่มาทำงานให้นะ มาทำงานทิ้งๆขว้างๆไว้ให้ เขาไม่ค่อยเกรงใจหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ อย่า ประสบ ความไม่สำเร็จกับผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะ ก็เลยพอดีจังหวะที่โควิดมา เราก็เลยไม่เอาเลยค่ะ ไม่ทำอะไรแล้วนะคะ ก็เลยเป็นกองทรายที่เป็นถุง พลาสติกสีดำ เป็นผ้าใบ กองอยู่นั้นเป็นทั้งดิน ทรายแล้วก็หินนะคะ ไม่สำเร็จ บางอย่างมันสำเร็จมาเยอะแล้วเนาะ ไม่สำเร็จบ้างก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ รถมันวิ่งขึ้นเนินมา รถวิ่งขึ้นเนินสูงมากนะคะ ตรง ตรงที่จะไปนี่ก็สูงมากขึ้นนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันจะมืดหรือเปล่า ก็เดินไปก่อนเนาะ ไม่ได้มีไม้กิมบอนะคะ เดินบ้างหน่อย ไม่ได้ออกเดินมานานแล้วนอนเยอะมากค่ะ ร่างกายไม่ค่อย คนแก่แล้วเราต้องยอมรับสภาพ แล้วมันไม่มีหายนะคะ มันจะแก่ต่อไปอีกเนาะ เห็นไหมคะ ร้านอาหารอยู่หน้าตรงนี้ แล้วก็ บ้านซันญ่า ป่วยมากป่วยนานไม่ได้ ตัดลิกิ่งไม้เลยนะคะ ดูขี้เหร่มากเลย ขี้เหร่เหมือนตัวเจ้าของที่ ป่วยอยู่เลยนะคะ ขอบคุณสามคนที่เข้ามานะคะ เห็นฝรั่งที่นี่ไหมคะ เรา ไม่อยากพูดเขา เขาเที่ยวชิลๆนะคะ แล้วเขาก็ไม่ยอมใส่หมวกกันน็อกเนาะ เห็นไหมคะ ดูชิลๆกันมากๆ แล้วรถ ออกมารุ่นใหม่ๆนะคะ วันละสองร้อยห้าสิบ ถ้าเช่าเป็นเดือนเหลือวันเหลือเดือนหนึ่งประมาณ สี่พัน ห้าพัน บาทเองนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามามองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวขอพาไปเที่ยวที่ ตรง จุดชมวิวก่อนนะ ได้ยินเสียงไหมอ่ะ ตรงนี้เป็นร้านหมูกระทะนะคะ ชื่อร้าน Big Mountain เป็นเพื่อนบ้านเราค่ะ เวลาเราจะให้เขาตัดกิ่งมงกิ่งไม้ก็เขามีคนงานอยู่เยอะนะ คนงานของเขาเป็นพม่าแล้วก็เป็นคนลาวนะคะ มองเห็นเกาะม่อนบังกะโลไหมคะ ได้ไหมเนี่ย ถ้ามันหลุดบอกด้วยนะคะ ถนนแคบ